หนุมานแดง ยุทธศักดิ์น้ำเงิน ยังโยกเข้าไป ยังสิบเท้าเข้าไปหนุมานนี่อ่า ยุทธศักดิ์พอรู้ทัน เฮ้ยเฮ้ยมันมาจากไหนนี่คือหนุมาน ศักดิ์แสงนง ขับมาลาเข้าไปออกขา ตัดล่าง
ดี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 
หนุมานหรือว่าจะเป็นยุทธศักดิ์ จะออกอย่างไรเอาละเว้ยเอาละเว้ย ยุทธศักดิ์ ยุทธศักดิ์ยังจ้องจะออกไม่ออก ออกไม่ออกออกไม่ออก ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย ใกล้ๆเลยเอามันเห็นเห็นไปเลยเออ เออเอามันเห็นเห็นแบบนี้แหละเออยุทธศักดิ์ หนุมานเฮ้หนุมานเสียบขวา ยุทธศักดิ์หนุมานอ่า อ่ามันทันกันไอ้น้องเออ ออกขวาล่างของหนุมาน ยุทธศักดิ์สิทธิ์เท้าก็เข้าไป ออกขวาโดนยุทธศักดิ์ออกขวาของหนุมาน ยังเฉยหนักกว่านี้พี่ก็โดนมาแล้วเฮ้อ จะบอกให้ ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย ใกล้ๆเลย อ่า มันอยู่ที่ใจละมันอยู่ที่ใจละ อ่าอาบนี้ โอ้โห ดอกนี้ขวากับซ้ายปะทะกัน ผลละแข้งซ้ายของยุทธศักดิ์ขวาของหนุมานหักดึงฟันขวาของยุทธศักดิ์ไม่ถูกไม่เป็นอะไร ขวาโดนของหนุมาน โอ้โห เจ้าพ่อคุณคุณพระช่วย หนุมานออกขวาล่าง ยุทธศักดิ์ออกขวายืด โดนเตะแข้งตีนเปล่าหนึ่งทียกเข้าไปใกล้ๆทีหนุมานหมดยกที่สองนะ โอ้โห